อ่าหลายๆช่องที่เคยอยู่ฝั่งนู้นอืม นะ เขาก็บอกว่าอันที่จริงแล้วเขาเชื่อในระบบเขาเชื่อเขาเชื่อในตัวตุ่น
อืม ใช่
อืมหลายคนอะ ที่ที่เขาเคยปกป้องหรืออะไรอ่ะ
ใช่
อืมแต่พอพอมามารู้ถึงพฤติกรรม เขาเริ่มตาสว่างนะ
ใช่
อืมเพราะว่าการที่ตัวตุ่นทำงานน่ะข้อมูลพื้นฐานข้อมูลเบื้องต้นมันได้มาจากใครอ่ะ ได้มาจาก อ่าผู้เสียเส้นเสียเอ็นได้มาจากคนในครอบครัว
อืม ใช่
อันนี้คือจุดเริ่มแรกเลย
อันนี้คือหลักๆเลยนะ
หลักเลย
หลักเลย
อืม
ผู้เสียเส้นและคนในครอบครัวหลักเลยเขาจะเชื่อเขาจะเอาตัวนี้
เออเขาจะเอาตัวนี้ยึดตัวนี้เลยเป็นเป็นเป็นตัวตั้งต้นเป็นสารตั้งต้นเลยอืม
ใช่ มันจะเป็นแบบนั้น
แล้ว เออแล้วทีเนี้ย เรามาคิดดูว่าการที่ อ่าการกระทำหลายๆอย่างคืออย่างห้ามไม่ให้มาไม่ให้อ่าครอบคนในครอบครัวนี้มาหาพ่อพระเอกและแม่นางเอก
อืม
เพราะเหตุอะไรเพราะเหตุไหนเพราะเหตุอะไร เราเราตอนนี้เราเราเรานึกได้หมดแล้ว
ใช่ ก็เหมือนช่วงเขาออกรถตู้มาใหม่ๆใช่ไหมก็มี
อืม
แชทหลุดหรือว่าเสียงหลุดพี่แอนสวัสดีครับนะ
อืม
มีเสียงหลุดแม่เจ้าไปเฮือนเขาเฮ็ดเพอเจ้าไปเฮ็ดเพอค่อยเป็นผู้เสียเส้นค่อยเป็นผู้เสียเอ็นเด้อ
นี่แหละมันก็จะมีการบังคับมีการเขาเรียกว่ามีการบังคับมีการเอ่อดึงตัวหรือว่าอะไรไว้อยู่ตลอดเวลาช่วงแรกนะเพื่อที่จะเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นเชื่อถือให้กับตัวตุ่นในในการทำงานในการเอามาเป็นข้อมูล
เออ ใช่ ใช่
ข้อข้อมูลเอ่อเป็นสารตั้งต้น
อืม
อืม
แล้วก็มีการแจกซองซองคงซองขาวให้ด้วยได
แล้วก็จะมีการทำดีด้วยทำนู่นทำนี่ให้ตังค์ให้นู่นให้นี่อ่าพาไปกินคงกินข้าวนู่นนี่นั่นใครเป็นคนซื้อตัวใครก็เอาทะคิดดูนะอันนี้อันนี้นิทานเด้ออืม
บาทเนี่ย อืม ใช่ เออให้คงให้ของอย่างนี้ อืม ใช่อันนี้ไม่รู้นะ เออนิทานเรื่องนี้นะ
เออเพื่อที่จะให้ให้มันพ้นให้มันผ่านพ้นในช่วงแรกในสารตั้งต้นอ่ะเออ
เออ แต่ผมเชื่อว่านะครับมีคนบางคนหรือ ไม่พูดความจริงในเรื่องนี้
ใช่
ให้การอีกแบบหนึ่ง นะ ให้ปากคำอีกแบบหนึ่ง พูดก็อีกแบบหนึ่งผมเชื่อได้เลย
มาเล่าอีกเรื่องหนึ่ง
มาเล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะ
แต่นี่มันก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่ามันจะเป็นปมในใจเออมันจะเป็นปมในใจแล้วก็เป็นเป็นความผิดที่ฝังใจอยู่
คิดคิด คิดได้เลย ใช่ แต่ว่าคนที่จะรู้นะครับรู้ได้ก็คืออะไรครับเจ้าของเรื่อง
ทุกวันนี้
เพราะเขาสามารถคัดสำเนามาได้
ใช่
แล้วคุณให้ปากคำยังไงคุณจะมาพูดไม่ได้หรอก
คนที่รู้ดีก็คือมีพ่อนางเอกและแม่นางเอก
เออ อ่าพ่อพระเอกแล้วก็แม่เอกรู้ดีที่สุดว่า
เออ เออพ่อพระเอกและแม่นางเอก
คุณให้ปากคำยังไงนี่แหละครับมันโกหกเขาไม่ได้หรอก
โกหกเขาไม่ได้ค่ะ
เออโกหกเขาไม่ได้แน่นอนครับเรื่องนี้
และเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าใครให้การอะไรยังไงไว้อ่ะอืม
เออเราไม่รู้หรอกครับ อืมเราไม่รู้หรอกเรื่องนี้ มันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งนะครับนะ
อืม
เออนี่นะครับอยากบอกให้รู้ไว้ อืมนะครับ
หัวใจรักจริง
อืมมันเป็นแบบนี้
อืม
แล้วสิ่งที่สำคัญนะครับนะเป็นอะไรที่น่าสงสารพ่อพระเอกนะเหมือนหัวเดียวกระเทียมลีบนะ วันนั้นนะเดินมาคุยกับผมโอ้พี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นอะไรที่ช่วงแรกๆนะ
บีบหัวใจนะ
อ่าแล้วก็ย่างมาคุยน้ำนี่แหล้วแม่
เราก็จะสิไปคุยน้ำไผ่นั่นล่ะความหมาย
อืม
เอออันเมียกับแมนยู
แล้วก็ว่าช่างตั้มบ่นั่นน่ะครับว่าเป็นหยังเนาะ
เออ
<laughs> ช่วงใหม่ๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
ขณะตอนนั้นเรายังไม่ได้ทำ
นักกะย่ามาคุยน้ำล่ะ
เรายังไม่ได้ทำช่องเนาะอืม
เออยังไม่ได้ทำช่องนะพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ย่ามาคุยมันเป็นอะไรวะมันคืออุบาทอุบายเนี่ยก็ก็ถามเราโอ้จะก่อนจะว่าอะไรล่ะเราวะ เออเหมือนหัวเดียวกระเทียมลีบนะนะพี่น้อง เอฟ ซี มาคุยมาปรับความเข้าใจโอ้ขอก็
คือประมาณว่าเว้าน้ำไผ่ก็บ่ได้แล้วเออ
เออ แม่นครับพี่น้องพูดกับไผก็บ่ได้ครอบครัวก็เป็นตักสั้นนะครับพี่น้อง เอฟซี
<laughs>
แล้วก็สิ อุกอังใจอยู่ละไป ดูดูสีหน้าท่าตาเราเนี่ยโอ้ยก็กับ เออเฮ็ดจะได้ล่ะเอ้า เออข้อยก็ว่าเนาะอืมมันก็ต้องมีทางออกแล้วอ่ะเออ
บะอัน
เออถ้าเราบ่ได้เฮ็ดนั่นน่ะข้อยว่านะ
พ่อพระเอกเราก็ประมาณว่าเราก็น้อยใจว่าเป็นหยังเป็นหยังคือบ่บ่ยืนกระต่ายขาเดียวบ่ยืนการให้แกก็ทั้งทั้งที่รู้เห็นกันมาเนาะ
อืม แม่น อืม แม่น ใช่
<coughs> ทำไมถึงแบบนี้เป็นเกิดเหตุการณ์แบบนี้
อืม ใช่
อืม
แล้วก็ย่างมาลิ้นนำนี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี นะ
แต่ว่าก็เว้าหยังบ่ได้
เออ ว่าบ่ได้แล้วบาดนี้
เราก็เออสิเครียดก็เครียดบ่ได้สิ
โอ้จักสิไปทางใดจักสิว่าจั่งใดเออนะครับพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี
จักว่าสิไปทางใดเราก็ว่าได้มื้อนั้น
เออใช่ไหมเนาะ
อืมมาคุยนำนั่นมันระบายแล้วล่ะอืม
มาระบายความในใจเขาก็อยู่นั่นดูนี่นะเราก็ว่านั่นนี่นะพี่น้อง เอฟ ซี มาระบายความในใจให้ฟัง แล้วเรื่องราวมันเกิดขึ้นยังไง อ่าใช่พี่แอนเนี่ยพวกอีดูเล่านะ มันเหมือนอะไรเป็นเขยเนาะมันบ่มีพี่มีน้องอ่ะไป
แต่ตอนนั้นน่ะตอนนั้นน่ะ อ่า แม่นางเอกก็ก็
อืม
ก็ไม่รู้จะทำตัวยังไง เพราะว่าเป็นคนกลางไงเอออันนี้เราก็เข้าใจเออ
ใช่ เป็นคนกลางอันนั้นกับพี่น้องอันนั้นก็พี่น้องพ่อแม่อันนี้ก็ผัวบัดนี้อ้าว
อันนี้เฮาก็เข้าใจความรู้สึกอยู่เด้เออ
แม่น เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
อันแต่ว่าพูดถึงนะความน่าสงสารนะมันตกที่พ่อพระเอก
ใช่
เพราะว่าอะไรเหมือนเหมือนโดนลุมกินโต๊ะนะเมียอือคือ
ฮะ เออใช่
<laughs> คือกระเทียม อันหัวเดียวกระเทียมรีบอ่ะ
แม่นไปแต่ใดก็ซวยเบิดกูบัดนี้
เออ
เราก็เข้าใจเราอยู่เลยครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแต่ยังไงผมก็เชื่อมั่นนะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดดอกเพราะว่า
ข่อยเชื่ออยู่ข่อยเชื่ออีหลี
เชื่อมั่นในความคิดส่วนตัวของผมเนี่ยบ่มีทางหรอก
ความเชื่อของข่อยมันบ่มีมันมันบ่เปลี่ยนหรอกมัน
อืม บ่มีทางหรอกครับบ่มีความคิดผมมีไม่เปลี่ยนแปลงหรอกครับผมใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่
อืม มันคือเฮาบ่ได้แม่นว่าหมิ่นหรือว่าละเมิดหรืออะไรนะแต่ว่าด้วยความเชื่อมั่นของตัวเองนี่ความเชื่อเราอ่ะมันมัน
อ่า ใช่ อืมใช่
มันมาเปลี่ยนกันบ่ได้นะแม้ความหมายคือ เป็นความเชื่อของคนเนาะ
เออก็ได้เพิ่นยังบ่มีไผเห็นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่นะข้อยก็บ่เชื่อไผดอกครับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี นะขนาดลิ้นอยู่ในปากเขายังหย่ำครับพี่น้องเอ้ยนับภาษาหยังครับจะไปเชื่อหยังคนบัดนี้บ่มีเหตุหยัง
มันมันบ่มีเหตุอีหยังที่ต้องเฮ็ด แล้วก็
แต่ช่วงแรกก็ไม่ได้ออกมาพูดได้ว่าเห็นอยู่ตรงนั้นตรงนี้ได้บัดนี้ครับนะบ่เว้าได้บัดนี้
เออช่วงแรกนะที่ ที่เกิดใหม่ๆน่ะบ่มีไผ
เป็นจังไดบัดนี้อยากได้แสงบ่คือจังไดบัดนี้อยากเป็นตัวเด่นทันทีเลยบัดนี้เอางงเข้าไปอีกบัดนี้
บัดที่เพราะว่าเห็นได้บัดนี้บัดแล้ว
เออ ผมก็ยังพูดกับพอลี่เลยบัดนี้เอาบ่คือเหิงแท้แต่แรกคือบ่เว้าข่อยว่า
อัน เวลาผ่านมาเออเอ้า ตอนแรกมันคือว่าบ่บ่มีไผเห็นบ่มีอันนั้น
เออคือบ่เว้าบ่ว่าบัดนี้เอ้าหนักเข้าไปอีกบัดนี้โอ้ย
พอสิมาเห็นตอนช่วงอัน
เออ
อืม
หนักเข้าไปอีกทีนี้
ช่วงอันเขาเป็นอัน
เออ
<coughs> ผู้ผู้ต้องสงสัย
นะครับ อ่าตอนก็ว่าดูเขาสีดูเราสีได้บาทนี่เนาะช่วงนั้นเนาะเป็นผู้สงสัยได้บาทนี่ในนิทานเรื่องนี้ นะครับอืม ก็ยาจะได้ก็ยาครับปรากฏเสื้อมันอยู่ล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี เสื้อมันมั่นใจเลยล่ะไป บ่มีทางดอก มีทางบ่บ่นั่นหรอกมันบ่มีเหตุนะ ครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาเลยถือเดียวไปใส่มาได้น้ำคันเด้ อืมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออมันเป็นแบบนั้น
เนาะคุณสุรีพรเนาะ
อืม
ถ้าเป็นเราเสียสติไปแล้วแล้ว
บ่เป็นบ้าไปแล้วครับ
เป็นบ้าบริผูคอลมคอตายบุละเด้อ
นักได้ครับพี่น้อง เอฟซี บ่แม่นลินเด้อโทษนี่นั่นน่ะ
อืม อืม
แต่ว่าพอดามพอดีติ เออนะครับถ้าเป็นบ้าเฮาเป็นบ้าเป็นป่วงพุ่นติ
แล้วอัน
นะครับ
แล้วอารมณ์หรือว่าอาการบางครั้งที่ออกในสื่อ
เออ
ถ้าเป็นถ้าเป็นเราเราอ่ะ
ใช่
อาจจะมากกว่านั้นก็ได้
ใช่
กับกับการกดดันกับ เรื่องที่
มันกดดันนะก็ทั้งสื่อทั้ง YouTube บัดนี้เต็มบัดนี้
ทั้งกดดันทั้งถูกยั่วยุทั้ง
นั่นไง
มีขวัญเด้อสิบอกให้อืมเพื่อที่จะให้เขาแสดงอารมณ์หรือว่าแสดงปฏิกิริยาเรื่องความเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความก้าวร้าวรุนแรงนะอืม
เนี่ย นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะพี่มิตรเอ้ย เออ เอออืมนะครับ <laughs> มัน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 แปลกนะครับพี่เอ้ย นะ มันบ่ได้เฮ็ดห่าหยังเลยแหม โอ้ยข้อยก็บ่จักคำเว้านำนะ